ครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่ผมzhevassกับหยงหยีแล้วก็อร่อยง่ายสไตล์หยงหยีนี่ไข่อืมวันนี้ผมจะทำไข่ปิ้งทรงเครื่องนะครับ วัตถุดิบก็ต้องมีไข่นะครับ ผงปรุงรสนี่ก็น่าจะเป็นพวกรสอะไรสักอย่างนี่แหละนะครับ อันนี้เป็นพริกไทยป่นครับ อันนี้ก็เป็นแผงไข่เอาไว้วางไข่ตอนที่เราเจาะมันเสร็จแล้ว นี่ก็กลวยไม่ใช่กลวยสิถ้วยเอาไว้หยอดไข่นั่นแหละ โอเค ลงมือทำกันเลยทั้งนั้น เย้อืม ขั้นตอนแรกนะครับก็เจาะไข่ อืมแบบนี้ไม่ใช่เจาะไข่แดงนะ เจาะไข่ซื่อๆอ๋อ โอเค มาอันที่สองอ่ารูขนาดนี้กำลังพอดีนะครับ ก็ทำอย่างนี้นะครับ จนกว่าเราจะพอใจว่าเราจะเอาไข่กี่ฟอง พอเจาะเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะเอาเปลือกไข่มาล้างแบบนี้ ล้างมันทั้งข้างนอกทั้งข้างในเหมือนสีถนนชัยไปเลย เวลานึ่งไข่เราจะได้ไม่เปื้อนนะครับ ต่อมาเราก็ปรุงรสกันนะครับใส่ผงปรุงรสลงไป ใครอยากได้รสชาติที่แปลกประหลาดมากกว่านี้นะครับ เอาผงลงผงลาบผงอะไรมาใส่เอาก็ได้นะครับ ผงผัดกะเพราอย่างเงี้ย <laughs> ไข่ปิ้งรสผัดกะเพรา รสลาบว่าอุบาทแล้วเจอรสผัดกะเพราเข้าไปโห อ่าแล้วก็คนให้มันเข้ากัน พอเข้ากันเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมากรองก่อน เพื่อที่มันจะได้เนียนๆ เศษเปลือกคงเปลือกไข่กับอ่าเนี่ย ไอ้ผงปรุงหลอกปรุงรสของเราที่มันยังไม่ละลายนะครับ นี่คราวนี้ก็ ถึงขั้นตอนที่ยากลำบากที่สุดในการทำเมนูนี้ นั่นก็คือ การกรอกไข่นั่นเอง เดี๋ยวเอาเอาลูกไหนก่อน เออเอาลูกนี้ก่อน เอา ยากตอนกรอกนี่แหละอย่างอื่นไม่ยากหรอก มือนิ่งๆนะครับใครมือไม่นิ่งนี่ไข่เลอะแน่นอน เจาะรูใหญ่ก็ได้เปรียบนะครับแบบนี้แหละ นี่ฟองฟองนี้หยงหยีเป็นคนเจาะนะครับรูเบลเลอร์ <laughs> หลังๆมารูเล็กๆผมเป็นคนเจาะนะครับนี่ แล้วก็จะเติมเต็มไข่ของเราลงไปแบบนี้นะครับจนหมด เดี๋ยวเราก็จะไปทำขั้นตอนต่อไปกัน เมื่อเรากรอกมันเต็มแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะเอาไปนึ่งก่อนนะครับก่อนที่จะเอาไปปิ้ง ใส่ลงไปเลย ส่วนระยะเวลานะครับ ก็นึ่งจนกว่ามันจะสุก <laughs> ถ้าสุกเดี๋ยวไข่มันจะแป๊ดออกมาจากเปลือกเองนะครับ อืม ลืมไปจะไม่ใช้เตาถ่านได้ยังไงนะครับ เพราะเราต้องเอาไข่เนี่ยมาปิ้งต่อ <laughs> ตอนปิ้งนะครับ ไม่ใช่ปิ้งสิ ตอนนึ่ง ต้องเอาหาอะไรมา อ่า มาคัดไว้แบบนี้นะครับ ไม่ให้ฝามันปิดสนิท ถ้าฝามันปิดสนิทนะครับ ไข่มันจะระเบิดออกมา <laughs> มันจะแตกปุ๊นั่นเอง เราก็นึ่งเป็นระยะเวลา สามสิบ นาทีนะครับ มันก็จะสุกได้ที่แบบนี้แหละ อ่า นี่ดูสิ อืม นี่ไง
เอามือกดดู
อืม
ถ้าแข็งแข็ง
อ่า นิ้วจิ้มจิ้มดูนะครับ ถ้ามันแข็งก็แสดงว่าได้ที่แล้ว โอเค คราวนี้เราก็จะเอามาปิ้ง อืม พอมันเย็นแล้วนะครับ เราก็จะเอามาเสียบไม้ แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปปิ้งให้มันหอม
ไม่กี่บาท
นี่ก็ปิ้งให้ข้างรอบนอกมันนะครับ สุกกว่าข้างใน เวลาแกะออกมาข้างนอกมันจะสีเข้มๆกว่า เกรียมๆก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ไม่ใช่เกรียมๆสีสุกๆ <laughs> โอเค ก็จะปิ้งไว้แบบนี้แหละ โอเคนะครับ มาชิม แกะมาสามลูกก่อนนะครับ ที่เหลือร้อน <laughs> ยังแกะไม่ได้ยงยีมือพองหมดแล้ว เราวันนี้เราก็มีตำบักถั่วนะครับ กินคู่กัน อ่ะ เราชิมเปล่าๆก่อนละกัน ดูไปดูมาทำไมมันเหมือนหมูยอ <laughs> เหมือนนะเนี่ย อืม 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 อุ้ยอร่อย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะเค็มนะครับ เพราะหยงยีเล่นโซโล่ผงปรุงรสไปตั้งเยอะ แต่ก็โอเคนะครับ ใช้ได้ เดี๋ยวคราวนี้เดี๋ยวจะกินกับตำถั่ว นี่ เหมือนหมูยอจริงอะแหละดูสิ เหมือนเลยแหละ มา เอาตักยากเลยเฮ้ยถั่ว นี่ อืม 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 ไข่มันก็ไปชูรสของตำถั่วขึ้นนะครับ ก็ทำให้การกินอาหารมื้อนี้อร่อยขึ้นนั่นเอง <laughs> แหมพูดไป อืม เยี่ยม อร่อยอร่อยใช่ได้ ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปกินข้าวก่อนนะครับ แล้วเจอกันใหม่เมนูหน้านะครับ บาย เย้ ฮู้ฮู้